จากตัวเมืองออกไปทางเหนือสักหน่อยเนี่ยผมก็ได้ไปเจอกับ อุทยานแห่งชาติ ภูหินจอมธาตุภูพระบาท ก็เห็นว่าเขามีเส้นทางเดินเทรลด้วยนะ ก็น่าสนใจดี นะครับก็เลยวางแผนว่าจะไปที่เนี่ยเป็นที่แรกก่อนครับ
ตอนนี้ก็ เวลาบ่ายหนึ่งยี่สิบ ตอนนี้ก็แดดไม่แรงมาก อันนี้เด่นก็เป็นลานจอดรถนะ นะผมก็จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนู้น อันนี้ทางเข้า นี่จากทางเข้ามาก็จะเป็นลานพระลานหิน ทางเข้านี่ก็จะเป็น ไอ้หน้าถนนคอนกรีตสลับกับดินก็ขรุขระหน่อย มอไซค์จะสะดวกกว่านะอาจจะ ไม่แนะนำให้เอารถยนต์เข้ามานะถ้าถ้ามาก็ขอแนะนำว่าเป็นมอไซค์จะจะดีกว่ามาก โอเค หินจอมธาตุ โอเค วันนี้เราก็เดิน มาสักระยะหนึ่งแล้วนะ อันนี้ผมเจอ อะไรบางอย่างข้างทางก็เดี๋ยวจะ ให้ดูนะ เป็นแท็ก เวลาที่เขาสำรวจ พวกพันไม้นะครับ ก็จะมีการ เอาแผ่นสังกะสีนะมาตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ปั๊มหมายเลข ลงไปเพื่อระบุ พืชพันธุ์ที่เราสำรวจพบนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นงานในสายของ อนุรักษ์นะครับ ถึงผมจะเคยทำงานเกี่ยวกับรักษาพันธุ์แต่ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่หลงป่านะครับ <laughs> อย่างน้อยนี่เข้าป่าเราก็ควรจะมีเข็มทิศ นะ แล้วก็โทรศัพท์นี่ก็ควรจะชาร์จแบตไว้ให้เต็มนะครับ เพราะอินเทอร์เน็ต สำคัญมากต่อการนำทาง นะครับ แล้วก็ เอกสารเบอร์ติดต่อที่อยู่เขียนเป็น short note ไว้นะครับผมผมก็พกมาด้วย แต่เป็นชุด อี ดี ซี มา ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา สิบสี่นาที พักกินข้าวนะครับ นี้แบตโทรศัพท์เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ นี่ผมเอาเสบียงมาด้วย เป็น ข้าวเหนียวกับ อะไรอกไก่ นะ ซื้อจากไก่ย่างห้าดาว ก็มีช้อนด้วยนะ นี่กระเป๋าเป้ที่ผมเอามา แล้วมีน้ำ แล้วก็ชุดเมดคิทนิดหน่อย นะครับ มียา มีผ้าก๊อซอะไรแต่ไม่มียาแดง เน้นทำความสะอาดแผลนะมีน้ำเกลือ นะครับ เดี๋ยวถ้าหาได้เพิ่มอาจจะกล่องใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูงบก่อน นะ แล้วก็ มีเปเผื่อ ครับ อันนี้อุปกรณ์ที่เอามานะ ร่ม กันฝน กันแดด ไฟฉาย คาดหัวแล้วก็เอามานะครับ อ่ะ นี่ของที่เตรียมมาสำหรับวันนี้ แล้วก็เข้าป่าแบบนี้ครับ หมวกปีกบานแบบนี้สำคัญมาก นะ กันไม้เกี่ยวตาอะไรได้ แล้วก็แว่นดำ นะครับ อันนี้จากประสบการณ์ตรง เวลาเราทำงานกลางแจ้งนะครับ ก็คือว่า เราอยู่ไปนานๆนี่แสงแดดส่งเข้าตาสะท้อน เข้ามาเรื่อยๆนี่พอกลับบ้านไปนี่ปวดหัว เรียกว่าเป็นอาการของไข้แดด นะ เพราะฉะนั้นแว่นตา ตาแบบนี้สำคัญมากนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ขอกินข้าวก่อน นะครับ นี่ อันนี้เก็บสะดวกดีนะครับ ของ อะไร ของมามอส นะ ก็แนะนำ แต่จริงๆมันก็มีแบบอื่นที่น่าสนใจกว่านี้นะครับ มีหลายแบบให้เลือก นี่ก็แบ่งเป็นมีด นะครับ ตัดนะครับ แล้วก็มีส้อม มีช้อนครับ อืม ค่อนข้างสะดวกสบาย เก็บได้กระทัดรัด อันนี้ก็ ซื้อจาก ดี ไอ วาย จริงๆมาใส่ช้อนส้อมธรรมดาปกตินะครับ แต่ว่าก็เอามาใส่พวกช้อนแคมปิ้งแทน จะได้รักษาความสะอาดอะไรด้วย โอเค โอ้ย ถึงแล้วครับ สำเร็จแล้ว โอ้ เราอยู่ที่ภูพานน้อย ฝนแม่งตก ทั้งบ่ายเลย ตกตั้งแต่ช่วง อะไรวะบ่ายสามมั้ง ตอนนี้ยังไม่หยุดเลย แต่นี้มันซาลงแล้ว นี่ก็ มันเดินได้ตลอดนะมี มีทางแต่ว่าจะต้องจอดรถข้างนอก โอเค เดี๋ยวดูก่อนตรงนี้มีอะไร เพราะว่าจุดชมวิวนั้นมันมีหลายหลายจุดหลายสวนมากเลย ว่าตอนนี้ฝนมันตก ให้ฝนก็ โห ปิดทึบเลย บางทีมันอาจจะเป็นเสน่ห์ของป่าหน้าฝนก็ได้นะ เออ โอ้ โห เดี๋ยว เดี๋ยวหรอ โอ้ โอ้ มันมันเป็นหมอก แบบเมฆฝนอ่ะ เดี๋ยวต้องมาอีกรอบเพราะว่า เราต้องเอา เอาทั้งวิวเมืองวิวพระอาทิตย์ตก ตอนนี้เราได้ ได้โมเมนต์แบบ หมอกนะ โห แล้วเดี๋ยวก็มีหน้าหนาวอีกต้องมาให้ครบ ดูดิ โอ้ โอเค แต่วันนี้ก็ ตอนนี้ นะก็ เย็นแล้วเหรอได้เวลากลับ นะ ทาง หมอกเต็มเลย แต่เมฆเลยวันนี้ นี่ดอกกระเจียวบานแล้วนะ เต็มเลย อืม สวยสวย อืม เฮ้ ไปครับผม